สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เรามาดูพลังงานความรักของคนที่เข้ามาชมแรนดอมนะคะ ว่าพลังงานความรักของคุณ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยดูแลคนที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่นะคะ ขอดูพลังงานของตัวคุณก่อนนะคะ คุณได้ Three of Wands Seven of Cups แล้วก็ Five of Wands พลังงานของคุณนะคะ คุณมีความรู้สึกความคิดในหัวของคุณนะตอนนี้ มันมีหลายเรื่องมากๆที่คุณจะต้องจัดการ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆ แล้วก็คุณอยู่ใน ใน เอ่อ อารมณ์ของการที่จะต้องมันเหมือนกับโต้แย้งกับบางคนอยู่ หรืออาจจะเป็นคนของคุณ หรืออาจจะเป็นคู่ของคุณ เราเห็นพลังงานความห่างไกลระหว่างคุณกับ กับคนคนนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ เอ่อ สามไม้เกิดขึ้นคือ คือ คือการรอคอยระยะทาง การมีระยะทาง อาจจะเป็นความรักกับคนไกล ต่างแดน ต่างถิ่น ต่างชาติ ต่างภาษา หรือต่างจังหวัด แล้วตอนนี้ก็อยู่ใน อาจจะอยู่ในช่วงของการมีปากเสียงกัน การไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ว่าพลังงานของเขาตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง พลังงานของคนคนนั้นนะคะ Four of Cups Three of Pentacles Page of Pentacles พลังงานของเขาเราสัมผัสได้ว่าตอนนี้เขารู้สึกเบื่อ เขารู้สึก เขารู้สึกเซ็ง เขารู้สึก เขาเจอสถานการณ์อะไรที่ ที่มันทำให้เขาอยากอยู่เฉยๆมากกว่า เขาอยากจะนิ่งๆกับสถานการณ์ที่เขาเจอ ถึงแม้ความรู้สึกข้างในเขาจริงๆ เขาอยากที่จะพูดคุย เขาอยากที่จะได้สานต่อ ได้พัฒนา หรือได้มี เหมือน เหมือนกับว่าเขาอยากที่จะพูด อยากที่ จะเจรจา แต่ตอนนี้เขายังนิ่งอยู่ มันเหมือนเขารู้สึกว่าการที่เขาจะเจรจาหรือการที่เขาจะพูดอะไรออกไป มันก็อาจจะยังไม่ไม่มีประโยชน์เกิดขึ้น นี่คือพลังงานของเขาที่เขารับ ที่ที่เรารู้สึกได้นะว่าเขายังเขายังอยากเจรจานี่แหละ เขายังอยากที่จะพัฒนาต่อ แต่ตอนนี้เขาขอนิ่งก่อน เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาถ้าเขาจะพูดหรือเขาจะทำอะไรออกไปเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่ามันไม่ได้ผลตอบรับในในสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยิ่งพูดกันก็ยิ่งทะเลาะกันนะ สำหรับคุณกับเขานะคะ แล้วเรามาดูกันว่า แล้ว เขาจะทำยังไงต่อ เขาจะ take action อะไรกับคุณไหม Death Death คืออะไรเอ่ย อืม Ace of Pentacles Nine of Wands เขาจะ take action ไหม เขาจะขอโอกาส ถ้าคุณทะเลาะกันอยู่นะ ถ้าพลังงานของคุณกับเขาทะเลาะกันอยู่ เขาจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ เขาขอเวลาที่จะเปลี่ยนตัวเองใหม่ แล้วก็จะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง เขาพร้อมที่จะ สู้ พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดำเนินไปได้ด้วยดี ถึงแม้มันจะมีอุปสรรค ถึงแม้คุณสองคนจะ มันเหมือนจะบาดเจ็บกัน มันเหมือนมีปากเสียงหรือมันมีเรื่องราวต่างๆที่ที่ที่ทำให้คุณสองคนน่ะเกิดการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นน่ะ เขาก็จะพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเอง คือเดทคือการ transform ตัวเอง เปลี่ยนตัวเองใหม่ เพื่อที่จะมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราถามต่ออีกว่า แล้วเขา รักคุณไหม เขาจริงใจกับคุณไหม รักและจริงใจกับคุณไหม Queen of Swords The Tower Two of Pentacles เราถามว่าเขาจริงใจกับคุณไหม แต่พลังงานของคุณมันขึ้นว่าคุณเป็นคนที่ตัดจบเขาหรือเปล่า คุณเป็นคนที่เป็นคนบอกเลิกเขาไหม เป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจบลง เขาอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากจะมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่บอกเลิก ถึงแม้คุณคุณจะเป็นคนที่ตัดจบเขาออกไป คุณเป็น เขามองว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว คุณสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ แต่ เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณยังมีเขาอยู่ แล้วเขาก็ยังมีคุณอยู่ คุณสองคนมันเหมือนสองเหรียญเนี่ยมันเหมือนเป็นการวนกลับมา เขาอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาดูแลคุณ เขาอยากจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้อีกแน่นอน แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรต่อคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อ่า Five อ่า Seven of Swords Seven of Swords The World อ่า Ten of Pentacles ไพ่อยากจะบอกว่าถ้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีการปิดบังเกิดขึ้น มันมีอะไรที่ที่ไม่โปร่งใสเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ โอกาสที่คุณจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เขาจะเปิดใจมากขึ้น เขาจะให้ เขาเรียกว่าเขาจะให้ความสว่างในในความสัมพันธ์มากขึ้น The World ก็คือความความสมบูรณ์แบบ ความสมหวัง การเข้าใจ เข้าใจในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไอ้เรื่องที่ที่มันมันปิดบังกันเกิดขึ้นที่ผ่านมา มันก็จะถูกเปลี่ยนใหม่ เขาจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ สมัยก่อนหรือหรือช่วงที่คุณคบกัน เขาอาจจะเอ่อมีการปิดบัง มีการซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องราวต่างๆที่เขาคิดให้คุณได้รับรู้ อาจจะมีการแอบไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาได้กลับมาใหม่ เขาจะขอโอกาสคุณได้เปลี่ยนตัวเองใหม่ เพื่อให้คุณได้เป็นคนที่ใช่ที่สุด เพราะว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุด คุณคือคนที่เขาต้องการที่สุด เขาจะเขาจะเปิดเผยทุกอย่างให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกในใจของเขา เพื่อเพื่อที่เขาจะได้คุณมาครอบครอง เพื่อเขาอยากให้คุณเป็นคนในครอบครัว Ten of Pentacles คือความเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่เขาอยากจะให้คุณเป็น ที่เขาอยากจะอยากจะให้คุณกลับเข้ามาเป็นครอบครัวเขาอีกครั้งหนึ่ง อ่า ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ เรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณนะคะ Free yourself ไม่ว่าคุณสองคนจะอยู่ในสถานการณ์ไหนหรือเคย เอ่อ เขาเรียกว่ามีพฤติกรรมการคบหากันแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ไพ่อยากจะให้คุณ เลิกปิดกั้นตัวเอง ให้คุณออกมาจาก ให้คุณออกมาจาก เอ่อ ความรู้สึกที่คุณปิดกั้นไว้อะ เรา น่าจะเป็นคุณมากกว่า ที่คุณพยายามที่จะล้อมกรอบตัวเองไว้ อาจจะไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้ ได้กลับเข้ามา หรือคุณไม่ต้องการที่จะให้เขาเข้ามาอีกแล้วใน ใน ใน ในความคิดของคุณ คุณพยายามที่จะ เนี่ย มันเหมือนล้อมกรอบตัวคุณเอง ปกป้องตัวคุณเอง Free yourself ไพ่อยากจะให้คุณออกมา ออกมาจาก safe zone ของคุณ ออกมาจากสิ่งที่คุณมาตรฐานที่คุณวางไว้ ที่มันมาตรฐานนี้มันอาจจะเป็นเกราะที่ทำให้คนอื่นเข้าไม่ถึงคุณ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วอีกสองใบนะคะ ขอสามใบ uh, getting to know is alter ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าการที่ถ้าคุณคบใครหรือถ้าคุณมีความมีความรักให้กับใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าคุณหรือเขา ความสัม ความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะ จะเป็นไปได้ก็ ก็ต่อเมื่อคุณสองคนน่ะเปิดเผยความรู้สึกภายในใจของตัวเองกันทั้งสองคนว่าคุณต้องการอะไร คุณมีสิ่งไหนที่ ที่คุณต้องการ หรือมีสิ่งไหนที่เขาต้องการ ต้องเปิดเผยความเป็นตัวตนจริงๆ จากภายในของคุณจริงๆ เพราะการที่คนสองคนจะคบกันได้ก็ ก็ด้วยเรื่องของการที่คุณต้องแสดงความเป็นตัวตนให้มากที่สุด เพราะทั้งสองฝ่ายจะ ถ้าคุณรักกันจริง ถ้าคุณชอบกันจริง คุณจะต้องรับทั้งข้อดีและข้อเสียของทั้งสองฝ่ายได้ ดังนั้นมันจะไม่ใช่การปิดบัง หรือการซ่อนเร้นข้อเสียของแต่ละคน คุณควรที่จะเปิดใจ พูดความจริงใจต่อกัน พูดสิ่งใน ในสิ่งที่คุณส่ง คุณแต่ละคนเป็น เปิดอกคุยกันนะประมาณนี้ และอีกใบหนึ่งนะคะ อีกใบหนึ่ง Unrequited Love ปัญหาของคุณ ปัญหาของคุณใน ในความรักครั้งนี้มันอาจจะมี เอ่อ คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหม อาจจะมีคนรอบข้าง อาจจะมีญาติ อาจจะมีเพื่อน หรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็ ก็เป็นไปได้เพราะว่ามันอาจจะมี เขาอาจจะออกแนวที่เคมีไม่ค่อยตรงกันกับคุณอะ มันเหมือนกับ เอ่อ ยังมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพื่อนหรือครอบครัวเลย เลยมีความรู้สึกว่า เออ ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เออ ยังไงเราขอ ขออีกสองใบแล้วกัน ว่าโอกาสที่คุณจะกลับมาคบกัน หรือถ้าคุณเปิดโอกาสให้โอกาสเขาได้กลับมาคบกันเนี่ย มันจะเป็นการดีไหม เป็นเรื่องดีไหม ขอให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ Chemistry ถ้าคุณสองคนอย่างที่บอก ถ้าคุณสองคนเปิดใจคุยกันว่าคุณต้องการสิ่งไหน คุณเป็นสิ่งไหนอะไรยังไง แล้วถ้าคุณคลิกกันได้ คุณยอมรับกันได้ คุณก็คบกันต่อได้ เพราะถ้ามันเหมือนว่าเคมีคุณสองคนมันตรงกันน่ะ มันไปกันได้ยืด มันความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจะเดินหน้าไปอย่างได้ ไปได้ด้วยดี อีกใบหนึ่งนะคะ ขอสรุปอีกใบหนึ่ง Re- Release your ex จริงๆ คุณสองคนนะ ถ้าหันกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะ คุณต้องปรับชุดใหญ่ ถ้าคุณรักกัน ถ้าคุณมีความรู้สึกดีๆให้กัน ถ้าคุณยังตัดใจจากกันไม่ได้ ยังพูดง่ายๆว่าถึงห่างกันแล้ว มันก็เหมือนสายใยใน ในจิตใจคุณนะ มันยังผูกกับเขาอยู่ มันลืมเขาไม่ได้ เขาก็ลืมคุณไม่ได้เนี่ย คุณต้องปรับยกเซตชุดใหม่เลยว่า พลังงานลบๆ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณทะเลาะกันในทุกๆครั้งที่คุณคบกัน คุณต้องเคลียร์พลังงานนั้น คุณต้อง ต้องเคลียร์มันออก เพราะมันจะทำให้การคบกันของคุณน่ะมันเหนื่อย มันเหนื่อยในทุกๆครั้ง ถ้า ถ้าคุณไม่ปรับกันทั้งสองคน มันก็จะเป็นการที่คุณต้อง อ่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ต้องทะเลาะ หรือความไม่ ไม่ตรงกัน ความไม่เข้าใจกัน เคมีที่ไม่ตรงกัน มันก็จะเป็นการคบกันที่ที่ยากพอสมควร สำหรับพลังงานแรนดอมของคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้เรามองว่าถ้าคุณเป็นคนที่เป็นคู่กันจริงๆ เป็นคนที่สามารถที่จะให้ความรักให้กันได้จริงๆ คุณก็สมควรที่จะปรับ สมควรที่จะเปลี่ยนทั้งสองคนเลย ต้องนั่งคุยกัน ต้องเปิดอกคุยกันว่าคุณไม่ต้องการอะไร เขาไม่ต้องการอะไร คุณต้องการอะไร เขาต้องการอะไร สิ่งไหนที่อย่าทำ สิ่งไหนที่ควรทำ ถ้ารักกันจริงๆ ถ้าหัวใจคุณเนี่ยมัน มันเรียกร้องกันจริงๆ ก็ ก็สมควรที่จะปรับ เพราะมันจะเป็นการที่ว่าทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณเนี่ย มันยืดยาวยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าคุณปรับแล้ว สองคน ถ้าคุณเปลี่ยนแล้ว มันอาจจะเป็นไปได้สวย มันอาจจะเป็นไป ไปได้ด้วยดีถ้าถึงวันนั้นจริงๆ เราก็ขอให้ทุกอย่างมัน มันผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ให้ถ้าคุณเปิดโอกาส ถ้าคุณยังรักกันอยู่ก็ขอให้คุณมีความรักที่สมหวังมากขึ้น ขอให้เขาได้มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ